ไปทางฝั่งของลิเวอร์พูลบ้างค่ะ ฝั่งลิเวอร์พูลอันนี้ก็ต้องบอกว่า เอาเรื่องไหนดีก่อน เอาเรื่องนักเตะก่อนละกัน เอาเรื่องนักเตะก่อนละกัน เรื่องของนักเตะเนี่ยก็ทางด้านของสื่ออย่างเดวิดออนสตีนเนี่ยนะคะเขาก็มีความสงสัย คือตั้งข้อสงสัยละกันว่าเขาสงสัยว่าทำไมกรณีดิอาซเนี่ย จริงๆน่าจะมีการคุยเรื่องสัญญาใหม่กันได้แล้ว
อืม
มันนักเตะอย่างหลุยส์ ดิอาซเนี่ยที่ก็ดูฟอร์มกับเล่นกับทีมก็ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ค่อยปกติที่นักเตะที่ทำได้ดีขนาดนี้เนี่ยนะ คือแบบไม่เห็นมีความเคลื่อนไหวเรื่องของสัญญาเลย ประมาณนั้นยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมเลยนะคะเขาก็เลยมองว่าเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะตัดสินใจขายดิอาซและหานักเตะใหม่ๆเข้ามา แต่เอางี้ต้องบอกออนสตีนว่าในมุมนึงเนี่ย ตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ย
นี่นาบอกออนสตีนแล้วเว้ยเฮ้ยโอ้โห
<laughs> อยากจะบอกคุณออนสตีนว่าตอนนี้
สุดยอด
เอาว่าหาไอ้ผู้จัดการทีมกับทีมงานที่เขาจะมาที่หายไปทีละคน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 อย่างเงี้ย
เออ
ก็เครียดแล้วนะ <laughs> ไม่น่าทำอะไรทันนะตอนเนี้ย
นี่เปิดบอยกับเดวิดออสตีนแล้วเว้ยเฮ้ย
ขอโทษด้วยค่ะ I'm so sorry <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่เราแค่คิดไงว่า
โอ้โหย
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชม เอ่อคอนเมเยอร์ที่เนี่ยบอกไม่อยากให้เขาออกอ่ะ ไปนะ
เขาคือใครนะ
เขาคือคนที่นำวอร์มอ่ะ เห็นไหมมันจะมีอยู่คนหนึ่งที่เขาไปวิ่งลงแล้วก็
อ๋อ
go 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 ยืนนำวอร์มอยู่อ่ะคอนเมเยอร์มี
คนนำวอร์มคุณยังรู้จักเลย
มีในคลิปไหมเดี๋ยวหาก่อน
โอ้โห
ไม่น่ามีมั้ง เออ
ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดา
เขาสรุปออกมาก็คือเนี่ยอีกสองคนล่าสุดคือตอนแรกทั้งแผงที่ไปใช่ไหมก็มี เป๊ปลินเดอร์มีปีเตอร์คาเวียตมี มาตอสมี ลุงจอน
อืม
แล้วเนี่ยล่าสุดคอนเมเยอร์ก็ไม่อยู่ แล้วก็มีโหคือ
อันนี้คือสตาฟคอปทั้งหมดเลยเหรอ
สตาฟสตาฟไปหมดเลย
อ๋อไปหมด อืม
คือเนี่ยเราเลยกลายเป็นว่าอย่าลืมว่าไอ้ตรงเนี้ยหลุมเนี้ย คือเราก็ไม่รู้ว่าสล็อตจะเอาสมมติเป็นเป็นอันเดอร์สล็อตจริงเขาจะเอาคนอย่างมากก็ได้ซ้ายขวาถูกไหมแต่ไอ้ตำแหน่งเนี่ยโค้ชผู้รักษาประตูอ่ะแต่ยังโอเคผู้รักษาประตูในแผนกนั้นยังมีทัฟฟาเรลแต่ทัฟฟาเรลก็อารมณ์ประมาณเป็นแบบดูแล ดูแลแต่อลิสันเบเกอร์ มีแจ็คโรบินสันที่ก็เป็นผู้ช่วย
อืม
แต่มันก็ต้องควรจะต้องมีเฮดโค้ชมามาแปะอยู่ตรงนั้นอีกหนึ่งตำแหน่ง
อืม ครับ
ผู้นำโค้ชฟิตเนสอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องหามาเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โห โอ้โหคอนเมเยอร์เนี่ยยุคมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คล็อปยังไม่ดูสูงอายุขนาดนี้เขาบอกว่าเป็นฝาแฝดคล็อปไง
อืม
ที่หน้าดูโทนคล้ายๆกันอ่ะ
โอ้แล้วครับ
เออใช่นั่นแหละคนคนแล้วก็ฟานไดเองนะคะก็
อืม
ยังต้องรอเรื่องสัญญาใหม่อยู่แต่ว่าอันนี้เป็นข่าวว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเดี๋ยวเตรียมเจรจาสัญญาใหม่กับทางด้านของฟานไดแน่นอนคือก่อนหน้านี้ฟานไดเองก็พูดออกมาเป็น เป็นเหมือนแบบว่าไกลๆอยู่แล้วนะว่ามันยังอยู่ในขั้นตอนแล้วก็ไม่มีใครต้องกังวลเรื่องของสัญญาของผมเพราะว่า ผมเชื่อว่าฤดูกาลหน้ามันจะเป็นการเปลี่ยนผ่านและผมก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนผ่านนั้น
อืม
นะคะเขาอยู่ที่นี่เขามีความสุขดีกับสโมสรเพราะฉะนั้น ฟานไดยังไม่น่าเป็นห่วงถ้าจะเทรนต์ก็ไม่น่าเป็นห่วง
ครับ
ไอ้ที่น่าเป็นห่วงคือใครรู้ไหม
ใครซาร่าอืม
ซาร่าเนี่ย <laughs> ถึงแม้ว่าสโมสรบอกว่าอยากเก็บไว้